ว้ายนี่หนูเป็นใครเนี่ย เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะจะทำอะไรอ่ะ
หนูให้ค่ะ
นี่หนูอย่าบอกนะที่วิ่งมาหาเนี่ยก็เพราะว่าจะเอาไข่ปิ้งมาให้เนี่ยนะ
ไข่ปิ้งนี่ ทำไมรสชาติมันคุ้นๆ
เอ้าไอ้หนูมาแต่เช้าเลยนะ เป็นไงอ่ะวันนี้ได้เยอะไหม
นี่ค่ะ
หืมได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอางี้งั้นวันนี้นะให้20นะ อืม
ขอบคุณค่ะ
งั้นนะไปแล้วนะ
ว้ายนี่หนูเป็นใครเนี่ย เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะจะทำอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรคุณกี้
แต่ท่านประธานคะถ้าเด็กคนนี้ทำร้ายท่านประธานขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคะ
เด็กตัวแค่นี้จะไปทำร้ายใครได้ นี่หนู หนูวิ่งมาหาน้าเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
หนูให้ค่ะ
นี่หนูอย่าบอกนะที่วิ่งมาหาเนี่ยก็เพราะว่าจะเอาไข่ปิ้งมาให้เนี่ยนะ
ไม่เป็นไรคุณกี้ ขอบใจนะจ๊ะ
ไข่ปิ้งอร่อยนะคะ อย่าลืมกินนะคะ
โอเคจ้า ไข่ปิ้งนี่ ทำไมรสชาติมันคุ้นๆ อืม อร่อยมากเลยบิว รสชาติไม่เหมือนเจ้าอื่นเลยอ่ะ
<laughs> เป็นไงล่ะ สูตรเนี้ยฉันคิดค้นเองเลยนะพี่ ฉันว่าร้านของเราอ่ะจะต้องขายดีมากแน่ๆเลยอ่ะ
อืม อืม อร่อยอ่ะ เห็นไหม หนูไปซื้อไข่ปิ้งนี่มาจากไหน
มีอะไรหรือเปล่าคะท่านประธาน
หนูฉันถามว่าหนูไปซื้อไข่ปิ้งนี่มาจากใคร หนู
เอ้า ท่านประธาน รอด้วยค่ะ
แม่
ทอฝันหายไปไหนมาลูกมาช่วยแม่ขายของเลย
เดี๋ยวสิหนู
นี่ คุณ
ใช่ ผมเอง บังเอิญอย่างเลยนะครับ ไม่คิดเลยว่าผ่านมาตั้ง10 ปีเนี่ยเราสองคนจะได้เจอกันอีก บิว พี่ซื้อกระเพาะปลามาฝาก นี่ร้านโปรดบิวเลยนะเนี่ย หิวไหม
เราเลิกกันเถอะ
เลิกอะไรกันบิว ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะพี่ แต่ฉันทนอยู่กับผู้ชายจนๆแบบพี่ไม่ไหวแล้วอะ พี่ปล่อยให้ฉันไปเจอผู้ชายดีๆเถอะ
บิวเดี๋ยวก่อนบิว บิวอย่าทิ้งพี่ไปได้ไหม อยู่กับพี่ก่อนได้ไหม อย่าทิ้งพี่ไปเลยนะ
ปล่อย พี่จะมาถ่วงชีวิตฉันให้มันลำบากกับพี่ทำไมอะ พี่เอาเวลาไปทำชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นเถอะ ส่วนฉันอะขอไปมีชีวิตใหม่ดีกว่า
บิว บิวอย่าทิ้งพี่ไปนะบิว
ปล่อย
บิว บิว เฮ้ยโอ้โห เนี่ยน่ะเหรอชีวิตที่ดีของคุณ เลิกกับผมไปคิดว่าจะได้ดีกว่านี้ซะอีก
คุณมาหาฉันเหรอคะ
ผมไม่ได้มาหาคุณหรอก ก็แค่บังเอิญนะครับ
อ๋อ งั้นเหรอคะ คุณดูเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ
ก็ตั้งแต่เลิกกับคุณไปเนี่ยชีวิตผมก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ
งั้นฉันก็ดีใจด้วยนะคะที่คุณประสบความสำเร็จอะ เขาเป็นสามีฉันเองอะค่ะ
งั้นคุณก็คงลำบากน่าดูสินะครับ ที่ต้องดูแลทั้งลูกทั้งสามี
ฉันก็ไม่ได้ลำบากมากหรอกค่ะ
ผมให้นะครับ ถือว่าช่วยเหลือคนเคยรู้จักกัน
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ต้องการเงินของคุณ ฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร
รับไปเลยครับ แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นหนี้บุญคุณ เงินแค่นี้ ผมดีดนิ้วก็หาใหม่ได้แล้วครับ ยังไงก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ท่านประธานคะ รอฉันด้วยค่ะ
ทำไมแม่ถึงไม่บอกความจริงเขาไปล่ะคะ ทำไมแม่ถึงจะต้องโกหกเขาไปว่าลุงเป็นสามีของแม่
มันไม่ทันแล้วล่ะทอฝัน เขาก็มีชีวิตของเขา เราก็มีชีวิตของเรา
เขาเป็นพ่อหนูใช่ไหมคะ
ทอฝัน
แม่เคยบอกว่าลูกคนในสร้อยนี้เป็นพ่อของหนู เขาหน้าตาเหมือนพ่อเลย
ทอฝัน แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่พาลูกทิ้งพ่อมา สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ พี่ฉันเส้นเลือดในสมองแตก ตอนนี้อยู่ ICU มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ ฮะ บริษัทล้มละลาย
ไม่เป็นไรค่ะแม่ หนูเข้าใจว่าที่แม่ต้องทิ้งพ่อ เพราะแม่รักพ่อมากเลยไม่อยากให้พ่อลำบากไปด้วย
เออ รีบมาเร็วๆ ก่อนที่นางบิวอ่ะมันจะปิดร้านหนี ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้เงินจากมันวันนี้นะ ฉันจะไปพังร้านมันอีนางบิวเนี่ย คอยดู ฉันกำลังจะไป แกรีบมาด้วย แค่นี้แหละ
โทษนะครับ บิวเขาเป็นหนี้คุณเหรอครับ
ใช่ แล้วคุณเป็นใครอ่ะ รู้จักมันด้วยเหรอ
ใช่ครับ ว่าแต่เขากู้เงินคุณไปทำไมครับ
ไหนบอกว่ารู้จักมันไง แล้วทำไมถึงไม่รู้ล่ะ ว่ามันกู้เงินไปทำอะไร อะ บอกให้ก็ได้คืออย่างงี้ เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยครอบครัวนางบิวเนี่ยมันโดนฟ้องล้มละลายพี่ชายมันก็เลยเครียดหนักจนเส้นเลือดในสมองแตกก็เลยเป็นง่อยจนถึงทุกวันนี้ส่วนนางบิวอ่ะมันก็ขายทรัพย์สินที่มีอ่ะเอาไปใช้หนี้มันก็เหลือแต่ตัวต้องมานั่งดูแลพี่ชายพิการต้องมานั่งเลี้ยงลูกอีกแล้วพ่อเด็กเนี่ยมันเป็นใครก็ไม่รู้มันไม่เคยโผล่หัวมาช่วยนางบิวมันใช้หนี้เลยจนลูกมันเนี่ยโต10 ขวบแล้ว แต่ก็อย่างว่าเนาะผู้หญิงที่มีหนี้ท่วมหัวขนาดนั้นน่ะไหนจะต้องมาหาเงินเลี้ยงลูกอีก
นี่ ที่บิวทิ้งเราไปเมื่อ10 ปีที่แล้วก็เพราะเรื่องนี้เหรอ บิวเขาเป็นหนี้คุณเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมชดใช้ให้เอง
5 ล้านคุณจะใช้ไหวเหรอ
ได้สิครับ กี้ ผมฝากจัดการเรื่องนี้ด้วยนะ
ได้ค่ะ เอ้า ท่านประธาน อะไรวะเนี่ย วิ่งไปวิ่งมาอยู่นั่นแหละ โอ๊ย
บิว
คุณกลับมาทำไมอ่ะ
บิว พี่ขอโทษ พี่รู้เรื่องทั้งหมดแล้วว่าเหตุผลที่บิวบอกเลิกพี่อะ
พี่รู้ได้ยังไงอ่ะ
พี่เจอคนมาทวงหนี้บิว เขาเล่าเรื่อง10 ปีที่แล้วให้พี่ฟังทั้งหมดทำไมอะบิว ทำไมไม่บอกความจริงกับพี่อะ เรื่องมันจะได้ไม่ล่วงเลยมานานขนาดนี้อะ
ฉันขอโทษอะพี่ ฉันแค่ไม่อยากให้พี่มาลำบากกับฉัน แค่มีฉัน พี่ก็ลำบากมากพอแล้วอะฉันไม่อยากให้พี่ต้องมาใช้หนี้แทนครอบครัวฉันอะ
โอ้บิว เรื่องหนี้อ่ะ เดี๋ยวพี่จัดการให้เองนะ ผู้ชายคนนี้ เป็นพี่ชายของบิว ไม่ใช่สามี ถ้างั้น เด็กคนนี้ก็
เป็นลูกของพี่จ้ะ
ลูก นี่ลูกรู้อยู่แล้วใช่ไหม ว่าพ่อเป็นพ่อของลูก ลูกถึงตามพ่อไป
หนูก็แค่อยากให้พ่อได้เจอกับแม่อีกสักครั้งเผื่อแม่จะมีความสุขบ้าง
ไม่ต้องห่วงนะ ต่อไปนี้พ่อจะดูแลลูกกับแม่เอง ไปอยู่กับพี่นะบิว
แต่ว่า
เรื่องพี่ชายบิวอะไม่ต้องห่วงนะ พี่จะหาคนมาดูแลเขาให้ดีที่สุด ต่อไปเนี้ย บิวกับลูกจะได้ไม่ต้องลำบากอีก
ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณที่กลับมาหาฉัน